สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนไปมูนะคะ ไปไหว้อากงเซียนแปะกันค่ะที่วัดศาลเจ้าค่ะ สำหรับเซียนแปะโรงสีนะคะ อาจจะเป็นชื่อที่หลายคนเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ แต่สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนละแวกปทุมธานี หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ทำมาค้าขายนะคะ เชื่อว่าจะต้องมีหลาย ๆ คนนะคะ ที่เคยได้ยินชื่อนี้แน่นอนเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยไหว้บูชารูปเซียนแปะโรงสีนะคะ บูชายันเสมือนเป็นหนึ่งในของขลังในเรื่องของการค้าขาย แล้วก็ทำธุรกิจต่างๆ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่มาไหว้แล้วก็เตรียมของไม่ทันเนี่ย ที่หน้าวัดเนี่ยเขามีจัดของไหว้ให้เป็นชุดๆนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงนะคะ มาหาซื้อได้ที่หน้าวัดค่ะ พอได้ของไหว้แล้วนะคะ เข้าไปที่ศาลเจ้านะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวนะทุกคนว่าจะไหว้ไม่ถูกนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยบอกเรานะคะ คอยแนะนำว่าเราต้องไหว้ยังไงกล่าวยังไงนะคะ มีคนเนี่ยค่ะ คอยจัดคิวให้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปเป็นทีละล็อตทีละล็อตนะทุกคน
แล้วก็ท่องตามเขา
ไปค่ะทุกคนทำบุญเสร็จปุ๊บก็ต้องมากินกุ่ยช่ายเจ้าดังนะคะที่นี่ ก็อยู่ในตลาด ก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเหรอ นั่นไง อ๋อ คือตรงนี้เจ๊มนนี่นะคะ เดี๋ยว
เอากี่อันกินเลยเนาะ
กินเลยกินเลย
มันไม่ได้ซื้อกลับบ้านอยู่แล้วเนาะ3 กล่อง 100ไหม
เอออ่ะจัด
เอารวม
เอารวมแล้วก็ล้วน
ผักได้นะ
20 บาทนะไปค่ะทุกคนทำบุญเสร็จปุ๊บก็ต้องมากินกุ่ยช่ายเจ้าดังนะคะที่นี่
<laughs> เอากี่อันกินเลยเนาะ
ก็อยู่ในตลาด ก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเหรอ นั่นไง อ๋อ คือตรงนี้เจ๊มนนี่นะคะ เดี๋ยว กินเลยกินเลย
มันไม่ได้ซื้อกลับบ้านอยู่แล้วเนาะ3 กล่อง 100ไหม
เอออ่ะจัด
เอารวม
เอารวมแล้วก็ล้วน
ผักได้นะ
20 บาทนะ
<laughs>
<laughs> ขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะทำบุญเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวนายหงอกนะคะ บ้านสวนเองนะคะ มีสาขาหนึ่งที่กรุงเทพแต่ว่าอันนี้เป็นสาขาที่วัดศาลเจ้านะคะ ทุกคนเขาก็จะมีหลากหลายเมนูให้เราเลือกนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวขนมจีนนะคะ หมูสะเต๊ะนะคะ ใด ๆ แล้วก็อ้อก็นำกุ่ยช่ายที่ซื้อเมื่อกี้ก็มากินด้วยนะคะ ก็รสชาติก็อร่อยไปกันได้ดีค่ะ ก็คือมื้อนี้นี่อิ่มสุดค่ะ ก็ขอปิดคลิปนะคะด้วยอาหารมื้อนี้ละกันนะคะ ทุกคนใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ ขอกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ